เมมเต็ม <laughs> ตอนนี้คือแบบทั้งตัวนี่คือระบมไปหมดแล้วนะครับโอเคเมื่อกี้ก็เจอกันไปแล้วนะครับน้องเอวานะฮะโหแล้ววิวแบบโอ้โห Amazing มากๆตอนนี้ไม่ขับรถขึ้นแล้วนะครับจะมานั่งรถแดงขึ้นไปแทนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไนท์ซาฟารีนะครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราไปเที่ยวที่ดอยอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวมาวันก่อนนะครับแล้ววันนี้ก็ขับรถเข้ามาในเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวจุดแรกที่เราไปแวะก็คือเป็นประตูท่าแพนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมาด้วยนะครับผมเพราะว่าเมมเต็ม <laughs> ก็เลยแวะไปที่เซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปซื้อเมมมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว นี่จุดต่อไปของเราจะไปที่ไนท์ซาฟารีนะครับ แล้วก็จะไปดูกันว่าเป็นยังไงนี่เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่มาที่นี่นะฮะ ยังไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาเชียงใหม่ด้วยนะครับคือภาคเหนือยังไม่เคยมาเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นที่จำหน่ายตั๋วเข้าชมนะครับในสวนสัตว์นะ ที่ขายของที่ระลึกต่างๆของสวนสัตว์นะครับผม นี่รอบๆตรงนี้เลย แต่ตอนนี้รอน้องนะครับซื้อบัตรเข้าชมอยู่นะครับ
แล้ว
โอเค
แล้วนะครับคนละ50
คนละ50ใช่ป่ะ
เชิญด้านในได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นตารางเวลา
ตาราง เขาจะมีตารางบอกนะครับมีใบให้มาด้วยไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่ากล้อง ไม่โฟกัสอ่ะ
เราไปหาน้องเอวากันก่อน
นี่ครับเซเลบของที่นี่นะฮะน้องเอวา น้องเอวาก็เป็นเสือ ที่หน้าตาน่ารักนะครับ อันนี้เป็นกรงกิ้งก่านะครับ น้องกำลังทำอะไร น้องกำลัง นอนตาค้าง <laughs> บริเวณรอบๆก็จะเป็นกรงของกิ้งก่านะครับด้านซ้ายมือเป็นนก นี่ Tiger World เชียงใหม่ นี่ไงน้องเอวาขึ้นจอด้วย โอ้ด้านในนี่ เย็นเลยด้านในนี่เย็นเลย กรง นี่เป็นกรงแมวป่า กรงแมวป่า <laughs> นอนชิลเลยดูดิ
ไม่ชิล
นอนชิลเลย
แมวป่าเสือโล
ด้านในห้องนี้ก็เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์เย็นเลย สบายนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลย นอนสบายใจเฉิม ตรงคนเยอะๆนะครับน่าจะเป็นเอวาป่ะยังไง หลับปุ๋ยเลยครับตอนนี้ มี2ตัวนะ นอนหลับสบายเลย2ตัว โอเคเมื่อกี้ก็เจอกันไปแล้วนะครับน้องเอวานะฮะไม่รู้ตัวไหนนะมี2ตัว อีกตัวชื่อลูน่า ก็มีอีกตัวชื่อเอวา ก็เสือที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งชื่อเอวาแล้วก็ชื่อลูน่านะครับ น่ารักมากเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกกรงหนึ่งนี่เป็นสิงโตเอ๊ะเป็นเสือโคร่งขาวปะ
สิงโต
สิงโตเหรอเสือโคร่งเนี่ย <laughs> ลายขนาดนี้
สิงโต
ดูดิ แล้วดูตัวนู้นนี่ตัวนู้นงอนแล้ว ดูดิ
นี่
ตัวนี้นอนเหงาของจริง
นั่นไงสิงโตอยู่ข้างใน
อันนี้นอนเหงาเลย
ไม่มันอยู่ข้างในใช่ไหมสองตัว
อ๋อมี2ตัวด้วยข้างล่าง แต่ว่าสายตาแบบ
เราไปทำ
สายตาเหมือนพร้อมที่จะวิ่งเข้ามางาบเราอ่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะ ในซาฟารีบริเวณที่เราจะเข้ามาดูน้องเอวานะครับก็ เป็นห้องแอร์นะด้านในนี่ค่อนข้างเย็นดีนะฮะ จริงๆก็มีเสือหลายตัวนะครับหลายชนิดนะฮะ ก็นอนอยู่ในตู้กระจกนะครับผม วันก่อนเดินขึ้นเขาไป8ชั่วโมงนะฮะ แล้วเมื่อวานก็เดินลงจากเขาประมาณ3ชั่วโมง ตอนนี้คือแบบทั้งตัวนี่คือระบมไปหมดแล้วนะครับเดินขึ้นเนินลงเนินนิดๆหน่อยๆนี่โอ้โหร้องโอดร้องโอยเลย
ทางขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ทางชันลงเนี่ยแม่งเฮี้ยจริง
ฮะ โดยเฉพาะทางชันนี่คือยิ่งปวดขาเลย เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพักที่นี่กันนะฮะถึงที่ม่อนแจ่มแล้วนะครับทางขึ้นค่อนข้างยากนะแรกๆเหมือนจะไม่ค่อยชันนะครับผมช่วงต้นๆนะแต่ว่าพอทางขึ้นมาใกล้ๆจะช่วงปลายๆบนๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบนี่ ยากเหมือนกันนะเนี่ยโหแล้ววิวแบบโอ้โห Amazing มากๆ โหดูสิเพื่อนๆ โอ้โหสวยมาก สวยมากฮะ โอ้โหรถนี่มีวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับตรงนี้ นะฮะโอ้โหแบบ วิวหลักล้าน เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่มานั่งกินหมูกระทะได้ feel ดีมากนะครับ แล้วดู โอ้โห ดูวิวแบบโคตรสวย เป็นไงฮะ วิว น่าจะได้อยู่นะเนี่ย
ได้
<laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ไร่อะไรนะ
ไล่สายหมอก
ไร่สายหมอกนะฮะนี่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ว่า เรามาพักกันที่นี่ครับแล้วก็วิวเขาแบบค่อนข้างที่จะดีสวยมากไม่ใช่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับตรงนี้ นะครับผมอากาศก็ตอนนี้กำลังเย็นสบายนะครับไม่ถึงกับหนาวมากนะฮะ อยู่แม่ริมนะครับตอนนี้อุณหภูมิ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันตรงกับตรงนี้หรือเปล่านะอุณหภูมิประมาณ21 องศานะครับ21 องศาแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเย็นกว่านี้ไหม แต่ตอนกลางคืนนี้ก็น่าจะหนาวอยู่นะฮะ และนี่ก็คือไฮไลท์สำคัญนะครับของการมาเที่ยวที่ ภูเขานะครับแน่นอนนะฮะมันจะต้องมีหมูกระทะนะครับผม
เดี๋ยวรอกันหมูยังไม่ย่าง
นี่ แต่ว่า <laughs>
หมูกำลัง
ยังไม่ย่างนะแต่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่
บรรยากาศ
บรรยากาศมันได้จริงๆ ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่แล้วครับ
มือโปร
ปวดขาไม่ไหววะ
กับ driver มือโปร
ไม่ไหว ยืนนานไม่ได้
ลูก driver
มั่นใจได้เลยนะคนนี้
driver หักศอก
ลูกค้ารอ
กับพี่กรณ์พักตรงไหนเนี่ย
เหมือนกันเนี่ยแหละครับเป็นโดม
บนนู่น
โอ้ ไม่ด้วย
อันนี้แม่
แถวกับมอสีนอนค่ะ
นี่ มาแน่นอนครับอ่ะ
มีน้ำอุ่นอยู่เด้อไปสาบน้ำอุ่นน้ำร้อนมี
เป็นไงแม่วันนี้เหนื่อยไหมฮะ
โอ้ มีความสุขมากค่ะ
ปวดแข้งปวดขาไหม
ไม่เหนื่อย ปวดปวดปวดมาก แต่ก็ทนได้นะ
จีน
อืม
<chuckles> โหมีผักด้วยชอบจัง
รือน้องปื้มถ่ายวิดีโอตลอดเลยน้องปื้มเป็นคนที่ขับรถให้ตลอดทางเลยวันนี้
ผักอันเนี้ยชอบผักบุ้งอ่ะ เออ
เป็นคนขับรถขึ้นเขาตลอดทาง
เชื่อใจได้เลยเชฟคนนี้
มีพนมมี
เขามีเทคนิคลับ
ขี้มือยังไม่ได้ล้างเลย
เชฟ
ตอนนี้อากาศก็เย็นนะเย็นเย็นสบายดีนะครับผม แล้วก็ไม่ได้หนาวมากนะเนี่ยผมใส่เสื้อแขนสั้นก็ยังรู้สึกว่าแบบ ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะแต่ว่าตอนกลางคืนนี่มาแน่นอนนะครับ
เบียร์นั่นแหละครับ มีอย่างเดียวแหละ มาสักประมาณเนี้ย
เดี๋ยววันนี้นะครับคือวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมหลังจากที่เที่ยวมาตั้งแต่วันที่5นะครับตอนนี้เวลาประมาณ 7:51 นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพักรับประทานอาหารเช้านะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับนะครับก็น่าจะขับรถยาวๆนะฮะวันนี้ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 17 องศานะครับ17 องศา 17 องศากำลังสบายนะฮะเย็นสบายดีนะครับผม ที่พักเขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ ข้าวต้มแล้วก็มีห่อซีลมาแบบนี้นะครับอันนี้ผมอยู่กับน้อง2คนนะเลยมี2ชาม แล้วก็มีไข่ต้มเนี่ยไม่แน่ใจไข่ต้มหรือไข่ลวกก็ไม่รู้ ฟอร์มูล่ามง โอเคครับตอนนี้นะฮะเราจะมุ่งหน้าขึ้นไปดอยสุเทพต่อนะครับผมติดลมนะครับยังไม่อยากกลับตอนนี้นะฮะ <laughs> ตอนนี้ไม่ขับรถขึ้นแล้วนะครับจะมานั่งรถแดงขึ้นไปแทนนะครับผมคนละ100 บาทนะครับขึ้นลงนะฮะขาขึ้น50ขาลง50นะครับ
ไม่แก่ โอ้จะมันเหมือนคน จะมอง โอ้ยขายกับสิสวง อยากเข้ามุ้งคุณมาสิ นะมันอีกแม่บอกทรหดชอบทรหดมันก็จะเดินอีก
อ๋อ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะฮะตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เอามาซื้อขายตั๋วเข้านะฮะ 24 องศาแต่ว่าไม่รู้บนยอดดอยเท่าไหร่ นี่มีลิฟต์ด้วยนะครับตรงนี้ไม่ต้องเดินขึ้นให้เหนื่อย ถึงด้านบนแล้วนะครับผมตอนนี้ สวย ขึ้นมานี่ต้องถอดรองเท้าด้วยนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็น ภายในนะฮะ ตรงนี้เป็นเจดีย์ ไม่แสงจ้าขนาดนี้ไหม